และนี่คือคลิปที่ผมจะพูดถึงสิ่งที่ผมพลาดไปใน 7 วันแรกนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยทำยังไงถึงติด top 20 ของเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับทั้งๆที่เติมไปแค่ 186 บาทนะครับผมเนาะก็เป็นแค่ VIP 2 นะครับ อันนี้ไม่ได้จะมาขิงหรือว่าจะมาอะไรนะ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางนะครับสำหรับสายฟรีเนาะอ่ะโอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูก่อนเลยว่าผมเนี่ยเติมแพ็คไหนไปนะ ผมเนี่ยไม่ต่างจากสายฟรีเลยนะ อันนี้ก็คือพูดไปเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือผมเนี่ย จะเลเวล 46 ได้ก่อนครับ ผมจะเลเวล 46 ได้ก่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเติมไป VIP 2 ใช่ไหม ผมเติมแพ็คนี้นะครับ2แพ็คกับร้านค้านะครับ ผมไม่ได้เติมหน้าเว็บ ถ้าเติมหน้าเว็บเนี่ยจะดีกว่านี้เนาะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยหน้าเว็บอ่ะมันไม่มีโปรโมชั่นแล้วนะครับ ผมเติมแพ็คนี้ไปครับ แพ็คไม่สุ่ม2แพ็คนะครับ 186 บาท ผมเติมกับร้านเติมเกมนะครับ ก็ได้ไปสุ่มมาแค่ 100 ใบ ถามว่า 100 ใบเนี่ยมันส่งผลให้ ID เราเติบโตไหม คือเกลือครับผม ใช่ครับ เกลือครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ถ้าเราเติมในช่วงแรกนะครับ ก็จะมีแพ็คในส่วนของแพ็คกระดูกนะครับ แพ็คกระดูกวิญญาณกับแพ็คกุญแจนะ ที่เราเนี่ยควรที่จะเติมนะครับ แล้วถามว่าวิธีการดันพลังของผมเนี่ย ผมดันพลังยังไงนะครับ ในช่วงแรกต้องบอกเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะเลเวล 46 เนี่ย คุณจะมีเพชรเยอะมากๆนะครับ ถ้าคุณไม่เอาไปสุ่มกาชาเยอะ ผมแนะนำนะครับ อย่าใช้เพชรเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้ขอสุ่มสัก10 ครั้ง 20 ครั้งอ่ะ ไม่ได้เลยนะครับ ผมแนะนำเลยห้ามเลยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเร่งให้มันสุ่มให้ครบ500 ครั้งนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยถามว่าใช้เพชรสุ่มไหม ใช้ครับผม บางทีผมก็ใช้บ้างโอ้โห รวมๆกันแล้วก็ประมาณ มันแพงเนาะ บางทีก็กดทีละ2ใบ3ใบเพื่อที่จะให้มันครบทีละ10เนาะ ประมาณสักตีไปสักประมาณเกือบหมื่นนะครับผม ตรงนี้ผมก็ใช้ไปเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อดีของคนที่อยู่กิวใหญ่นะครับ อันนี้ผมก็คือก็มีคนเติมบ้างนะครับสำหรับกิวนี้ ผมก็ได้จากตรงนี้แหละมาประมาณหมื่นกว่าเพชรเลยนะ ประมาณ 15,000 เพชรได้เนาะสำหรับในส่วนของกิวที่ผมอยู่นะครับ ก็ถือว่ามันช่วยให้ผมเนี่ยมีเพชรเหลือขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่คุณไม่ควรทำอีกอย่างหนึ่งก็คือห้ามสุ่มกาชาใช่ไหมอย่างแรก ต่อมาครับ ตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะถามว่ามันช่วยให้เราเนี่ยเก่งขึ้นไหม ช่วยให้เราเก่งขึ้นครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเร่งขนาดนั้นนะครับสำหรับในส่วนของสายฟรีนะครับ ไม่ต้องไปรีบเร่งสุ่มนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเปลืองครับผม เปลืองมากๆครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราเนี่ยค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะแจกของมาให้เราเรื่อยๆนะสำหรับไอ้ส่วนกล่องของตรงส่วนนี้เนาะ พวก อุปกรณ์ประจำตัวนะครับ ผมรีบเร่งทำ quest ไปไง แล้วผมเกลือด้วยอ่ะ มันประเด็นก็คือแบบเกลือด้วยนะครับทำได้แค่ถังรับแค่ตัวเดียวนะ ผมก็เลยทำตัวอื่นไม่ได้ แล้วประเด็นต่อมาเลยก็คือเราเนี่ยต้องดวงดีนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยคือเราต้องดวงดีก่อนเลยพื้นฐานนะครับ ถ้าใครที่ไม่เติมเงินนะครับ ควรที่จะมีในส่วนของปูกระบี่ แล้วก็ถังซานอาวุธลับ แล้วก็จะเป็นตัว support สักตัวหนึ่ง ถ้าใครดวงดีเนี่ยได้ 3 ตัวนี้มาเนี่ย คือเล่นได้เลยครับผม คุณจะเอามู่ป่ายไปแท้ง แล้วก็ใช้ปูกระบี่ถังลับ แล้วก็ตัว support ถ้าเป็นอาหยินยิ่งดีเลย หรือถ้าไม่ได้ก็เอาสือขาก็ได้ครับผม ขอแค่ 3 ตัวนี้ถ้าคุณมีนะ คุณจะแบบ เก่งกว่าสายเติมเลยอะในกรณีที่สายเติมเติมไม่เยอะนะครับผมกรณีที่สายเติมเติมไม่เยอะคุณจะชนะเขาได้นะครับถ้าคุณปั้นดีๆแต่ว่าถ้าเขาเวล46ไปแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเวล46ตามเขาให้ทันนะถ้าคุณเวล46ช้ากว่าเขาคุณก็จะอ่อนกว่าเขาแล้วถ้าคุณเนี่ยเลเวลเท่าเขาแล้วเนี่ยมันก็จะวัดกันที่ดวงครับผม อย่างต่อมาครับผมก็คือกระดูกวิญญาณครับกระดูกวิญญาณตรงนี้แพงมากๆนะครับเป็นสิ่งที่คุณไม่ควรที่จะซื้อที่สุดแล้วครับผมสำหรับตรงกระดูกวิญญาณนะครับรอมันแจกดีกว่าครับสำหรับกระดูกวิญญาณในส่วนของการ ปลุกดาวอย่างเงี้ยคุณอาจจะใช้เพชรสักนิดสักหน่อยได้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าไอ้กระดูกวิญญาณเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยกระดูกวิญญาณถามว่า มันเพิ่มพลังเยอะไหมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับกระดูกวิญญาณ นะครับถามว่ามันเพิ่มเยอะไหมเพิ่มเยอะนะครับชิ้นหนึ่งเนี่ยส่วนหัวของผมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ส่วนหัวของผมเนี่ยเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับชิ้นหนึ่งเท่าไหร่ชิ้นหนึ่ง2 ล้านครับผม ปัจจุบันนะครับส่วนหัวของผมหนึ่งชิ้นหนึ่ง2 ล้านนะครับถ้าชิ้นรองลงมาหน่อยล่ะ รองลงมาก็ล้านหนึ่งเห็นปะ มันก็ช่วยเพิ่มได้เยอะนะครับแต่ว่าถ้าถามว่า เราเนี่ยดวงไม่ดีเนี่ยคือมันเกลือไหมมันเกลือครับผมซึ่งมันเกลือกว่าอาวุธลับครับผมอาวุธลับเนี่ยเราก็ได้มาเหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็4 ดาวเนาะอย่าลองถอดออกให้ดูนะครับ ปึ้งถอดให้ดูครับแล้วเราใส่เข้าไปใหม่6 ล้านครับผม นี่เลยครับ ชิ้นเดียวครับผมเพิ่มมา6 ล้านรวมกับไอชิ้น support ด้วยนะชิ้น support เราใส่ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะ ชิ้น support ผม3 ดาวนะครับ ล้านกว่านะครับเท่ากับว่าชิ้นเนี้ยชิ้นเดียวนะครับผมที่4 ดาวเนี่ย5 ล้านครับผมชิ้นเดียว5 ล้านนะครับแต่มันแลกกับการที่คุณเนี่ยต้องมีดวงในการสุ่มนะ ต้องมีดวงในการสุ่มแต่ถามว่ามันคุ้มค่าไหมส่วนตัวผมอ่ะ ผมคุ้มค่านะเพราะว่าผมได้มาเยอะมากๆครับผมได้มาเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วราคาเนี่ยมันถูกครับผมราคาแค่880นะครับถ้าเทียบกับกระดูกเนี่ย 1,800 เลยนะ กระดูกเนี่ยผมถามว่าผมสุ่มเยอะไหมผมสุ่มเยอะมากๆครับกระดูกกับไอ้กล่องปลุกดาวเนี่ยผมสุ่มเยอะมากๆครับสุ่มเยอะมากไอ้กล่องปลุกดาวก็680มันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอกถ้าเทียบกับกระดูกอะกระดูกเป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะสุ่มที่สุดแล้วครับผมให้เรามาสุ่มอาวุธลับดีกว่าเพราะว่ากระดูกเนี่ยเดี๋ยวเราจะหามาเรื่อยๆครับเราหาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับสำหรับกระดูกเนาะขอแค่เรามีใส่ให้แค่ถังซานตัวเดียวก็พอแล้วครับถังซานเนี่ยขอแค่มีเซตเดียวพอตัวอื่นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องใส่ก็ได้ครับแต่ว่ามันก็จะบางหน่อยนะครับตัวแท้งเราเนี่ยก็จะยืนไม่ค่อยไหวหน่อยแต่ถ้าเรามีปู่กระบี่มีอาอิน มีถังซานอาวุธลับ3ตัวนี้คือแบบเรายังไงเราก็เล่นได้อยู่แล้วถ้าเราปั้นถังลับให้สุดเนี่ยปู่กระบี่เนี่ยจะเป็นตัวจับตัว damage เขานะครับก็วัดกันเลยครับผมถ้าใครทำขอบเยอะกว่ากันมันก็จะแบบมีโอกาสที่จะออก skill ได้ก่อนเนาะเพราะว่าเราใช้อาอินนะครับแต่ผมเนี่ยมีเอ้าซื้อขาก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าผมขาดไปตัวนึงก็คือขาดปู่กระบี่ครับผมตอนนี้ผมโดน กดหนักมากเลย <laughs> โดนปู่กระบี่กดหนักมากเลยครับไม่ไหวครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทำ damage ใส่เขาไปแล้วเนี่ยเขาก็มีอาอินที่คอยฮิวขึ้นมาแล้วบางคนเนี่ยใช้ support เป็นเอ้าซื้อขาด้วย ใช้ตัวเสริมเป็นเอ้าซื้อขาด้วยก็เลยแบบยิ่งไม่ไหวเข้าไปใหญ่เลยครับอันนั้นก็คือแบบคนที่เขาแบบดวงดีหน่อยนะครับถามว่าผมเนี่ยสุ่มไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ในส่วนของโดยรวมเนี่ยผมน่าจะหมดประมาณ 60,000 เพชรถึง 70,000 เพชรได้นะถามว่าเพชรผมหาได้เยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมีกิลอยู่นะครับถ้าใครมีกิลใหญ่เนี่ยก็จะได้เพชรเยอะกว่านี้รวมๆเนี่ย อาวุธลับผมเนี่ยน่าจะหมดไป 40,000 กว่านะ 40,000 กว่านะครับผมเนาะแล้วก็ จิปาถะอีกนะครับน่าจะ 20,000 นะก็ตีไปราวๆ 60,000 เนาะตอนนี้ผมก็เหลืออีก 20,000 ก็เท่ากับว่ารวมๆแล้วเนี่ย7วันเนี่ย8วันเนี่ยผมหาเพชรได้ประมาณ 80,000 นะ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะถ้าใครยิ่งอยู่กิลใหญ่กว่านี้เข้ากิลตั้งแต่แรกเลยแล้วเขา แจกเพชรเนี่ยคุณก็จะได้รับเพชรเยอะกว่านี้อ่ะมาพูดถึงนะครับผมทำไมผมถึงบอกว่าสายฟรีสามารถสู้กับสายเติมได้ในกรณีที่สายเติมเนี่ยเติมไม่เยอะนะครับต้องบอกเลยสายฟรีถ้าเราดวงดีนะครับดวงดีอย่างแรกคือดวงดีได้ตัวละครอย่างที่ผมบอกไปถังซานอาวุธลับนะครับมีในส่วนของอาอินปูกระบีนะครับผมตัว3ตัวนี้เลยคือแค่3ตัวนี้ก่อนนะครับผมคือคุณสามารถสู้กับพวกสายเติมที่เติมไม่เยอะได้นะครับเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยที่คุณจะต้องสุ่มหาให้ได้เลยก็คืออาวุธลับครับผมอาวุธลับเนี่ยมาดูดิเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อาวุธลับ SS ณ ปัจจุบันผมเนี่ยมีทั้งหมด6ชิ้นนะครับผม6ชิ้นเนี่ยมันช่วยเพิ่มพลังให้เยอะมากๆครับผมอาวุธลับ S เนี่ยผมมีอยู่ทั้งหมด4ชิ้นนะครับมี3ดาว2ชิ้นนะแล้วก็ ISS เนี่ยผมมี4ดาวอยู่1ชิ้นแล้วก็2ดาว1ชิ้นนะครับที่เหลือเนี่ย อีก4ชิ้นเนี่ยแค่ดาวเดียวนะครับมันทำให้ผมเนี่ยพลังขึ้นมาแบบก้าวกระโดดนะครับ เติบโตเลยก็ว่าได้นะ แค่ผมเติมแค่แพ็คใบสุ่ม100ใบนะก็เหมือนกับว่าผมเนี่ยแค่ช่วยให้ผมเนี่ยเลเวลไวขึ้นนะครับเพราะว่าใบสุ่มเนี่ยเราตัดออกไปเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ควรที่จะซื้ออยู่แล้วไอ้ใบสุ่มอ่ะเพราะว่าถ้าเราเติมหน้าเว็บเนี่ยมันจะได้ใบสุ่มอยู่แล้วนะครับในช่วงเวลาของก่อนวันที่9เนาะวันที่9เนี่ยมันจะได้ใบสุ่มอยู่แล้วนะครับผมเท่ากับว่าผมเติมเนี่ยเติมแบบ เติมไม่ได้อะไรอ่ะว่าง่ายๆนะครับถ้าเทียบกับว่าผมไปเติมกระดูกหรือว่ากุญแจเนี่ยมันก็คุ้มค่ากว่านี้เนาะอ่ะอันนี้ผมไม่ได้อ้างนะแต่ว่าผมพูดให้ดูจะได้เห็นภาพให้ชัดเนาะเดี๋ยวบางคนมาดราม่าใส่ผมอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอันดับนะครับอันดับณปัจจุบันเนี่ยผมอยู่อันดับ19ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวดูเลยครับอ่ะ V13 V3 V7 นะครับอ่ะอันนี้ก็ V3 V3 ที่แบบว่า ได้ของแบบดีๆหน่อยนะครับเนี่ยมีอาวุธลับเยอะๆเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปได้เห็นไหม V3 เนี่ยก็คือเติมน้อยกว่าพวก V4 V5 อยู่แล้วนะเห็นปะเนี่ยเขาก็อยู่ท่ามกลาง V7 V9 อย่างเงี้ย V6 เห็นปะเขาก็ขึ้นไปได้นะเขาพลังเยอะได้เพราะอะไรเพราะว่าเขาดวงดีนะครับผมเขาดวงดีนะ แต่ว่าสายฟรีเนี่ยคือสายฟรีเนี่ยผมแนะนำไง ถ้าคุณเลเวลช้าไม่เป็นไรครับผมขอแค่คุณเนี่ยเลเวล46ให้ได้แล้วก็สุ่มอาวุธลับให้มันได้ดีๆหรือว่าถ้าคุณเนี่ยกลัวว่าเฮ้ย ID นี้คุณจะสุ่มแบบมันเกลือคุณก็ทำ ID ดองรอไปครับเพราะว่าสายฟรีเนี่ยมันตันอยู่แล้วคุณก็เล่น ID หนึ่งใช้เพชรตอนที่เวล46อีก ID หนึ่งเก็บไว้เลยเก็บไว้รอกิจกรรมคุณก็ทำ2 ID นะครับมันจะได้แบบมีหลักค้ำประกันเนาะ อย่างคนนี้ครับผม V3 เนี่ยเห็นป่ะพลังอยู่ที่ 41M เลยนะครับนี่เลยเห็นป่ะเขาก็ ตึงนะครับผมคนนี้ มีปู่กระบี่กันด้วยนะครับ ถังซานอาวุธลับผมเนี่ยถามว่ามันเก่งขนาดนั้นไหมถ้าเทียบกับคนอื่นที่มีปู่กระบี่เนี่ยมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะเพราะว่าถังซานผมมันไม่ได้ปลด skill F นะครับ มันก็จะแตกต่างจากคนอื่นเนาะคนนี้ก็ V5 V7 V3 นะครับ V2 ก็มีผมนะเนี่ยเห็นป่ะ V2 แล้วก็สามารถขึ้นมาได้นะครับผมนี่เลยเห็นป่ะขอแค่เราดวงดีอ่ะเนี่ย 33M เนี่ยขอแค่คุณแค่ดวงดีเนี่ยเห็นป่ะหู SS เขาครบทีมเลยนะของผมยังไม่ครบเลยนะเห็นป่ะแล้วเขาก็ขึ้นมาได้เขาก็ทำพลังขึ้นมาได้นะครับแต่ในเรื่องที่คุณเนี่ยจะไปสู้กับพวกสุลต่านเนี่ยผมแยกกันนะระหว่างสายเติมก็คือพวกสายเติมแบบเติมไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าพวกสุลต่านเนี่ยจะมีพวกตัว SS บวกครบตี้โอ้โหของดีของฟูนั่นนะผมเรียกว่าสุลต่านคุณจะเติมเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ผมดูว่าเฮ้ยคุณเติมไปแล้วคุณแบบ มีดวงมีอะไรเนี่ยก็คือคุณก็คือพวกสุลต่านแต่ว่าถ้าคนที่แบบ เติมน้อยๆหรือว่าเติมเยอะแล้วก็อาจจะดวงแย่เนี่ยอันนั้นนะผมจะเรียกว่าสายเติมนะครับอันนี้เนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเรียกนะในมุมความเข้าใจนะแต่ผมมองว่าถ้าสายฟรีเนี่ยเลเวลเท่ากับสายเติมเนี่ย มันก็พอที่จะสู้กับสายเติมที่แบบเติมน้อยๆได้อาจจะสู้สุลต่านไม่ได้อยู่แล้วแหละถึงแม้ว่าคนที่เติมด้วยกันเนี่ย คนที่เติมด้วยกันอย่างเช่นเติมไป V9 V9 เหมือนกันแต่คนหนึ่ง V9 ที่ดวงดีกับอีกคนหนึ่ง V9 ที่ดวงไม่ดีเนี่ย เขาก็สู้กันไม่ได้อยู่แล้วเนาะ มันก็เน้นที่ดวงด้วยนะสำหรับเกมนี้เพราะว่ากิจกรรมที่เราจะต้องแลกเศษตัวละครหรือว่าแลกเศษต่างๆทั้งหมดในเกมนี้มันยังไม่เข้ามานะครับผมมันยังไม่เข้ามามันทำให้เราเนี่ยมีตัวละครที่คลาสต่างกันนะครับระหว่างคนที่เติมเนี่ยคือเลือกได้เลยไงเขาเลือกได้เลยว่าเขาจะเอาตัวไหนแต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ต้องสุ่มกาชาไงมันเน้นดวงนะครับสำหรับคนที่เป็นพวกสุลต่านเนี่ยเขาเลือกได้เลยว่าเขาจะเอาตัวไหนจัดทีมยังไงแต่คนที่สายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยต้องเน้นดวงไงมันก็เลยแบบเน้นดวงกับดวงอ่ะก็คือใครดวงดีกว่าก็ชนะใครดวงเกลือกว่าก็แพ้ไปอย่างนั้นแหละที่ผมจะสื่อนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณบอกว่าคุณเติมไปแบบหมื่นเดียวไม่ใช่สุลต่านแล้วคุณก็จะมาไล่ตบพวกผมบอกพวกผมสู้ไม่ได้อยู่แล้วพวกสายฟรีสายเติมน้อยสู้คุณไม่ได้อยู่แล้วใช่ครับผมก็คุณมี SS บวก3ตัวใครจะไปสู้ได้เนาะ นั่นนะคุณเติมคุณเลือกได้เลยไงแต่ว่าถ้าใครที่แบบเติมไปแล้วเนี่ยไม่ได้เอาแบบพวก SS บวกไปเติมอย่างของอย่างอื่นเอาเติมเอาเพชรอย่างเงี้ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสุ่มดวงดีหรือว่าดวงเกลืออันนี้เนาะเกมนี้มันต้องขึ้นอยู่กับดวงด้วยเพราะว่ามันยังไม่มีกิจกรรมเข้ามาเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ละกันอันนี้ก็เอามาไกด์นะครับหลักๆเลยนะครับให้คุณเก็บเพชรไว้รอลุ้นตอนอาวุธลับนะครับในวันที่คุณจะสุ่มวันที่8ก็ได้นะเพราะว่า วันที่ 8 เนี่ยมันจะมีพวกกิจกรรมเข้ามานะครับ ให้เราเนี่ยสามารถมารับของรางวัลจากการที่เราสุ่มนะครับผมแต่ผมเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะนับของผมไปต่อเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างเช่นหีบกระดูกเห็นไหมหีบกระดูกเนี่ยผมกดแบบ 10 ครั้งเนี่ยไปทั้งหมด 9 ครั้งนะครับ มันก็ยังนับให้ผมอยู่ใช่ไหม ตรงของพวกนี้แต่ว่าในส่วนของอาวุธลับเนี่ย ผมไม่ได้กด 10 ครั้งนะผมกดทีละครั้งนะครับ ผมกดทีละครั้งมันก็เลยแบบ มันน่าจะไม่ได้นับให้นะ แต่ว่าถ้าเอาให้มันดีๆหน่อยก็คือ เรารอวันที่ 8 ครับผม รอวันที่ 8 ให้เรามาสุ่มอาวุธลับกดทีละ10 ครั้งนะ แต่ว่าที่ผมดันพลังเพราะว่าอะไรผมจะเอาซื้อขานะ แต่สรุปแล้วเนี่ยผมก็คือผมไม่ได้นะ เอาซื้อขา เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือทองครับผม ทองครับ เมื่อวานเนี่ยทองผมหมดเลย แล้วผมตกไปอยู่อันดับที่ 21 ตกไปอยู่ 21 เสียดายมากก็เลยแลกเศษมู่ไปไปนะครับ คือทองเนี่ยถ้าเรามีเพชรเนี่ยเราสามารถกดไปเลยนะ กดได้เลยนะครับ กดไปเลยครับผม เพราะว่าทองต้องใช้เยอะอยู่แล้ว หรือว่าถ้าใครไม่กดเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีใช้สักหน่อยนึงอาจจะดันพลังยากหน่อยนะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องรีบดันพลังขนาดนั้นนะ ตอนแรกผมว่าจะเอาซื้อขาไง แต่สุดท้ายผมก็ต้องไปแลกเศษเอาซื้อขามา ใช้อยู่ดีนะ <laughs> มันก็ทำให้ผมเนี่ยเสียไปตัวนึงอ่ะ เพราะว่าผมน่าจะได้ปูกระบี่แล้วแหละ แต่ว่าผมต้องไปเลือกเศษเอาซื้อขามาใช้ก่อนเนาะ เพราะว่าปูกระบี่เนี่ยมันยังไม่มีแพ็คที่แบบให้เลือกแบบครบเศษไง ก็ประมาณนั้นเนาะ ถามว่าเอาทองมาทำอะไรก็คือเอามาอัพอาวุธลับนี่แหละครับ เพราะว่ามันเพิ่มเยอะมากๆตรงเนี้ย มันเพิ่มหลังๆเนี่ยมันจะเพิ่มคลิกละ100,000นะ คุ้มค่ามากๆนะสำหรับในส่วนของการอัพพลังตรงนี้เนาะอ่ะ ก็ประเด็นเรื่องของสายฟรีสายเติมคุณก็อย่าไปอะไรมากเลยเนาะ ผมก็พูดในมุมของผมนะ คุณก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะสำหรับพวกสายเติมที่บอกว่าสายฟรีสู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอก คุณก็เล่นของคุณไปนะครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์อะไรดราม่านะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ ถ้าไม่ถูกใครไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เอามาแนะนำสำหรับในส่วนของสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยแล้วกันนะครับ สรุปง่ายๆคือเน้นดวงครับผม ใช่ครับผมเน้นดวงครับเนาะ เพราะว่ากิจกรรมยังไม่มานะทำไมถึงผมถึงย้ำอยู่นั่นแหละกิจกรรมไม่มาไม่มาอยู่นั่นแหละ ก็คือเกมนี้มันต้องพึ่งกิจกรรมจริงๆครับผม มันต้องพึ่งกิจกรรมในส่วนของการแลกเศษตัวละครต่างๆ จริงๆครับผม เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวใหม่ ตัวละครคลาสใหม่หรือว่าตัวละครใหม่ สัตว์วิญญาณอาวุธลับชิ้นใหม่เนี่ย มันจะมาในรูปแบบของการที่เราต้องทำกิจกรรมครับผม ไม่ใช่ว่ามีกิจกรรมนะ มีกิจกรรมแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันเติมเงินนะครับ <laughs> มันเติมเงินนะครับ มีกิจกรรมก็จริง แต่ว่ามันเติมเงินนะครับ แล้วก็ มันก็สามารถช่วยสายฟรีได้ไหม มันก็มีกิจกรรมที่เราสามารถทำได้อยู่สำหรับสายฟรีก็คือการหมุนวงล้อ หมุนวงล้อเนี่ยเราจะได้เพชร500ทุกๆวันเลยนะ ถือว่าเยอะนะครับผม แล้วก็ จะได้ของนู่นนี่นั่นอีกนะสำหรับตรงส่วนของข้างล่างเนาะ ก็มีกิจกรรมที่ช่วยสายฟรีอยู่ แต่ว่าช่วงนี้เขาก็เน้นสายเติมเป็นพิเศษหน่อยเนาะเพราะว่าก็ต้องทำรายได้นะอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับผมเนาะแต่ว่าสายฟรีก็อย่าเพิ่งท้อนะครับผมอันนี้ก็เอาข้อมูลมาแชร์กันเนาะถ้ามีผิดพลาดยังไงไม่ถูกใจใครต้องขออภัยจริงๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์แบบสุภาพนะครับไม่งั้นผมแบนแน่นอนครับผมไม่อยากจะไปเสียเวลาพูดคุยแล้วเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ